พยากรณ์อากาศวันนี้ และสภาพอากาศวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นมาอีก 1-3 องศาเซลเซียส แต่ยังมีสภาพอากาศที่เย็นอยู่ เราไปติดตามรายละเอียด พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ สามารถแจ้งกันมาได้ โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 เรามาเริ่มกันที่ ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่สำหรับยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน จากลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยมาต่อกันที่สภาพอากาศจาก windy.com เวลา 10 นาฬิกาเรามาดูสภาพอากาศในช่วงสายของวันนี้กันต่อนะครับ โดยมาเริ่มกันที่ปริมาณลมที่พัดผ่านประเทศไทย ซึ่งเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เราเริ่มกันที่ ภาคเหนือ วันนี้ภาคเหนือตอนบนยังมีปริมาณลมที่พัดเบาบางเช่นเคยนะครับ อย่างแถบๆจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ลมพัดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างก็ลมพัดเบาบางเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าบางจุดนะครับก็จะมีลมพัดแรงขึ้นมาหน่อยที่ประมาณ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขยับมาดูกันที่ภาคอีสานวันนี้ลมพัดเบาบางกว่าเมื่อวานนะครับ พัดอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในภาคอีสานตอนบน ส่วนบริเวณยอดภูนะครับ วันนี้ลมพัดเบาบาง พัดอยู่เพียงแค่ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง ขยับมาดูที่ ภาคอีสานตอนล่างนะครับ วันนี้ลมพัดประมาณ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนวันนี้ภาคกลางนะครับ ลมพัดเบาบางอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเช่นเดียวกันนะครับแถบจังหวัดกาญจนบุรีที่ติดกับประเทศเมียนมา ลมพัดเบาบางอยู่เพียงแค่ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขยับมาดูที่ ภาคตะวันออกนะครับวันนี้ลมพัดไม่แรงนะครับพัดอยู่ประมาณ3กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองวันนี้ภาคใต้ก็มีลมพัดเบาบางเช่นเดียวกันภาคใต้ตอนบนลมพัดอยู่ที่ประมาณ2กิโลเมตรต่อชั่วโมงขยับมาดูที่ ภาคใต้ตอนกลางนะครับแถบจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชวันนี้ลมพัดเบาบางอยู่เพียงแค่1กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าลมจะพัดแรงขึ้นมาหน่อยในภาคใต้ตอนล่างนะครับ ประมาณ4กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ลมพัดประมาณ3กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูที่ฝั่งอ่าวไทย ประมาณ7กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนบนนะครับส่วนทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนกลางลมพัดประมาณ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ลมจะพัดแรงขึ้นมาใน ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะครับประมาณ11กิโลเมตรต่อชั่วโมงผิดกับทางทะเลฝั่งอันดามันนะครับลมพัดอยู่เพียงแค่6กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง วันนี้ถือว่าลมพัดไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับเราขยับมาดูกันต่อที่ ปริมาณฝนวันนี้ ทางตอนบนของประเทศ แทบไม่มีฝนนะครับแต่ว่าจะเริ่มมีฝนให้เห็นตั้งแต่จังหวัดชุมพรแต่ว่าเป็นปริมาณฝนที่ น้อยนะครับ มีประมาณ 0.1 มิลลิเมตรเท่านั้นเองส่วนในแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชมีฝน 0.3 มิลลิเมตรแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยนะครับจะมีฝนเพิ่มขึ้นมาที่ 0.7 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีฝนตกในทะเลฝั่งอ่าวไทยประมาณ 0.5 มิลลิเมตร ก็ถือว่าวันนี้มีฝนบ้างเล็กน้อยในแถบภาคใต้นะครับ ขยับมาดูกันต่อที่อุณหภูมิวันนี้นะครับวันนี้อุณหภูมิอุ่นขึ้นมา อย่างเห็นได้ชัดในหลายๆพื้นที่นะครับมาเริ่มกันที่ภาคเหนือตอนบนวันนี้อุณหภูมิราวๆ 22 องศาเซลเซียสแล้วก็บริเวณยอดดอยนะครับอุณหภูมิประมาณ 19 องศาเซลเซียสซึ่งถือว่ายอดดอยยัง อากาศเย็นอยู่เช่นเคยนะครับส่วนทางภาคเหนือตอนล่างวันนี้อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียสขยับมาดูที่ภาคอีสานตอนบนกันนะครับวันนี้อุณหภูมิประมาณ 25 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดภูนะครับอุณหภูมิประมาณ 24 องศาเซลเซียส มาดูทางภาคอีสานตอนล่างวันนี้อุณหภูมิก็สูงขึ้นมานะครับประมาณ 27 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวภาคกลางวันนี้อุณหภูมิประมาณ 29 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออก ก็ประมาณ 28 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันส่วนทางภาคใต้ตอนบนวันนี้อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียสนะครับภาคใต้ตอนล่างอุณหภูมิวันนี้ 26 องศาเซลเซียส เรามาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกัน อุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาต่อกันที่ ปริมาณเมฆที่ปกคลุมประเทศไทย ซึ่งวันนี้ทางตอนบนของประเทศก็แทบไม่มีเมฆมาปกคลุมนะครับก็จะมีปกคลุมบ้างในแถบภาคกลางแต่เป็นปริมาณเล็กน้อยที่ 15% นะครับแล้วก็จะมีเมฆหนาในแถบภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดจันทบุรี ปกคลุมที่ 69% นะครับแล้วก็จะเริ่มมีเมฆ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปในภาคใต้นะครับประมาณ 33% แล้วก็จะเริ่มหนาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ประมาณ 75% วันนี้จะเห็นได้ว่าปริมาณเมฆ เริ่ม ปกคลุมหนานะครับตั้งแต่ ภาคใต้ตอนกลางจนไปถึงภาคใต้ตอนล่างนะครับ เรามาปิดท้ายที่ ปริมาณคลื่นที่กระทบฝั่งกันนะครับมาเริ่มที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยกันก่อนนะครับ บริเวณ ภาคตะวันออกนะครับก็คลื่นไม่สูงนะครับวันนี้ คลื่นประมาณ 0.2 เมตรส่วนทางภาคใต้ตอนบนคลื่นก็ประมาณ 0.1 เมตรแต่ว่าคลื่นจะเริ่มสูงขึ้นมาตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลาง สูงประมาณ 0.4 เมตรและภาคใต้ตอนล่างก็คลื่นสูงขึ้นมานะครับประมาณ 0.8 เมตรผิดกับทางทะเลฝั่งอันดามันนะครับคลื่นสูงเป็นแค่ 0.2 เมตรนะครับสำหรับวันนี้ และนี่ก็เป็นสภาพอากาศโดยรวมจาก windy.com เราไปต่อกันที่สรุปสภาพอากาศและพยากรณ์อากาศวันนี้กันต่อครับ จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิก็ค่อยๆอุ่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็อุ่นขึ้นมาทุกวันนะครับวันนี้ก็อุ่นขึ้นมาประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสในตอนบนของประเทศนะครับแต่ว่ายังมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นอยู่ในบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นยอดดอยและยอดภูสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในบริเวณที่มีอากาศที่หนาวเย็นก็ขอให้รักษาสุขภาพเช่นเคยนะครับหาเสื้อหนาๆและหาผ้าห่มอุ่นๆมาห่มกันไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีปริมาณหมอกที่ลงหนาในบางพื้นที่แล้วก็ลงในตอนเช้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางผ่านบริเวณนี้ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังขึ้นมากันไว้ด้วยนะครับส่วนภาคใต้วันนี้ ปริมาณคลื่นไม่สูงมากนักนะครับก็ขอให้ติดตามสภาพอากาศกันไปเรื่อยๆนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นพยากรณ์อากาศวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ